ทุกคนครับ นี่ครับ ลูกชะมวง เดี๋ยวลองมาผ่ากินได้นะ ข้างในจะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน จะมียางหน่อยๆ นะครับ โอ้ ลูกนี้เน่า เน่าไปซะละ เดี๋ยวดูลูกนี้ เนี่ยครับ หนอนยังกินเลยนะครับ เพราะว่ารสชาติมันเปรี้ยวอมหวานอร่อย สดชื่น มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะครับ นี่ เห็นไหม เนื้อจะเป็นสีส้มๆ แบบนี้ ถ้ามันยังไม่ค่อยสุก มันจะมียางติดฟันนิดหน่อยนะครับ นี่ หอม กลิ่นหอมคล้ายๆ มังคุดเลยนะครับ หวานอมเปรี้ยว อร่อย นี่ นี่ เนื้อเขาจะเป็นกลีบๆ คล้ายๆ มังคุดนะครับ หวานอมเปรี้ยว อร่อย อร่อย สดชื่น